ต่อ อี พี สองนะคะ พี่น้อง น้องมิ้วนะคะเพิ่นมาเก็บมะเขือคืนนะคะ
เอายาก
ดึงเอาไหมลูก ดึงเอา ดึงดึงแห้งๆแหม ดึงแห้งๆลูก เก็บมะเขือคืนนะคะ สิไปใส่ลาบเทา ตอนแรกนี่แหม
เออ
อันดึงแห้งๆลูก มันบ่ปักดอกมือน่ะ ดึงแห้งๆนี่แหม ดึง ดึงจั่งซี้แหม
มันปากแล้วอ่ะ
นี่ดึงแห้งๆเร็วๆ อีนางดึงแห้งๆไหมลูก มาเร็วๆน้องมิ้ว ไปหาไปหาเบิ่งต้นอื่นก่อนนะคะ ทางนี้ก็สิมีบ่ค่ะ ดอกอันนี้ก็งามงามนะคะ นี่แหม ดอกนี้ก็งามขนาดเลยนะคะ อยู่ไสน้อมะเขือคืนเฮา เพิ่นก็มาตกปลาหลายนะคะ หมดแล้วซั้นบ่
ไม่ยังไม่หมดมานี่ลงมาข้างล่าง ตรงข้างล่างต้นเก่านู่น ต้นเก่ามันมี
เอาก็สะโอ๊ย พี่น้อง เพิ่นมาตกปลากันหลายเด้พี่น้อง โอ๊ย พี่ต้นนี้ก็มีจ้าพี่น้อง พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้วมะเขือคืน
โอ้ยรอด้วย
ลงมาเร็วๆ ลงมาเร็วๆ พี่น้อง เห็นบ่พี่พี่น้องมะเขือคืนนี่ เป็นตาแซ่บกะด้อเด้พี่น้องเอาไปใส่ตำบักหุ่ง
เฮ้ยเจอแล้ว
หรือว่าใส่ลาบเทาเนาะพี่น้อง เอาเก็บใส่กระต่ายเร็วๆ เอาแต่หน่วยอันนั้นเด้อ หน่วย หน่วยดิบเอาไว้ อันนี้ก็สิใบมะกอกนะพี่น้อง บ้านเฮาโอ๊ย
อุ้ย
มีหน่วยนี่นี่ก็มี
เอาเลย
อยู่หม้องแก้มลิงนะคะพี่น้อง ฝากติดตามช่องหน่อยเด้อจ้า
นี่มีช่องอยู่เหรอ
ช่อง ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์หน่อยเด้อจ้า ฝากสับตะไคร้ด้วยนะคะ น้องมิวฝากสับตะไคร้หน่อยเร็วๆเขาทำยังไง
ตะไคร้
ฝากสับตะไคร้หน่อยนะคะ
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งด้วยนะคะ แจ้งเตือนแล้วก็ฝากสับตะไคร้
นี่มานี่
ช่องน้องมิวนะคะผ่า
นี่ตรงนี้ก็มีนะ
มาเบิ่งทางนี้ พี่น้องมาเบิ่งทางนี้ มันสิมีอีกอีบ่ อันนั้นก็สิเป็นดอนนะคะ ป่าเห็ด อันเห็ดสิหลายนะคะ ยามเห็ด มีทั้งเห็ดปวก เห็ดไข่นะคะ พี่น้อง มาทางนี้ ทางนี้ก็บ่พ้อนะคะ พี่น้อง ไป เราก็ไปเบิ่ง หมดแล้วนะพี่น้องหมดแล้ว
ยังไม่หมด
หมดแล้ว
ยังไม่หมด
บักหญ้าก็หลายหลายพี่น้อง น้องมิ้วฝากเฮาสิลาเพิ่นก่อนเร็วๆซับตะไคร้ก่อน
นู่นตรงนู้น
ลำลาไอ้
มาตามหนูมา
เอฟ ซี ของเฮาก่อนพี่น้อง
ไม่เห็นตามหนูมา
ฝากติดตาม เอฟ ซี ก่อนเร็วๆ
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
อยู่ไหน หน่วยหน่วยหยังหน่วยดิบหรือหน่วยสุก
ไม่สุก
มันสุกบ่
ช่วยหน่อย
เร็วๆฝากกด subscribe เร็วๆ
ไงได้แล้วอันนี้
ไหน ก็ได้หน่วยหนึ่งแล้ว พี่น้องได้หน่วยหนึ่งแล้ว
บ๊ายบาย
อ่ะอำลาพี่น้องบ๊ายบาย ฝากกด subscribe ด้วยเร็วๆลูก
อ่า
ฝาก subscribe ด้วยนะคะ
ใส่ subscribe ด้วย
ค่ะสวัสดีค่ะ ก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ